ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับทีมงานเราเหมือนเดิมครับบุญมีบาดาลนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ่อนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ดึกครับ เมื่อคืนนี้อยู่จนเกือบห้าทุ่มนะครับ สร้างบ่อ เราก็ได้ลงหินลงกรวด เดี๋ยวทีนี้วันนี้เราก็มาทำการ บำบัดบ่อนะครับ ล้างบ่อแต่งบ่อให้ให้สะอาดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป่าล้างบ่อไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เริ่มน้ำก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นน้ำน้ำเยอะมากครับบ่อนี้ ครับโอ้โหทุลักทุเลมากเลยครับ สองวันเต็มๆแล้วบ่อนี้ทำยากมากเลยครับ เป็นบ่อทรายครับ แต่น้ำนี่โอ้โหคุ้มค่าครับ น้ำเยอะมากครับ นี่ครับ แล้วก็จะล้างไปเรื่อยๆนะครับ ล้างบ่อ บำบัดบ่อนะครับ บ่อทรายทำยากนะครับ สองวันแล้วนะครับนี่ครับ มิน่าวันนั้นผมมาถามคุณตาเขาบอกว่าสี่บ่อแล้วไม่มีใครเจาะได้ ก็เกิดจากปัญหานี่แหละครับ เป็นดินถล่มครับเป็นทราย แล้วค่อนข้างที่จะทำยากเลยช่างเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะเสียเวลาทำนะครับ ต้องมาแต่งบ่อต้องมาเจาะนะครับ เราไม่ได้กลัวครับเพราะประสบการณ์ เหลือเฟือแล้วบ่อพวกนี้เราทำได้ครับขอแต่ลูกค้าสู้ราคาเราก็แล้วกันครับ ทำจบแน่นอนครับ ถ้า ทางลูกค้าสู้เราก็สู้ให้ครับไม่มีปัญหาครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับบ่อพวกนี้แพงแน่นอนครับ ต้องเตรียมใจไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับ สุดแน่นอนครับ เราต้องทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูครับทีมงานเราแต่ละคนครับไม่ใช่ว่า ง่ายๆนะครับ เมื่อคืนเราสู้กันถึงห้าทุ่มนะครับ ก็ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับวันนี้มาลุยต่อครับ ก็เลยอยากจะมาสื่อสารให้ทาง เอฟ ซี ให้ทางลูกค้าเรารู้นะว่ามันทำยากแค่ไหนครับบ่อพวกนี้นะครับ แต่มันก็ไม่เหนือความสามารถของพวกเราครับ ความตั้งใจความ ใจสู้ครับ ไม่ใช่ว่าเราเจองานยากแล้วเราหนีครับ เราจะสู้ให้ทางลูกค้าเนี่ย จนถึงที่สุดครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเรา บางทีเราก็ต้องยอมแพ้ก็ ก็มีเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกบ่อนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับของใต้ดินครับ ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครจบครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ปัญหาหน้างานแต่เฉพาะหน้างานเป็นยังไงครับ จะแก้กันไป แต่ละบ่อแต่ละบ่อนี่ ไม่เหมือนกันครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เดี๋ยวน้ำ ดูน้ำได้เลยครับ เยอะมากครับ นี่ก็คือ เอฟ ซี ของเรานะครับลูกค้านี่ครับเห็นโครงสร้างนี้เหมือนกับวันก่อนนะเพราะว่าบ่อนั้นทำเสร็จแล้วนะครับ บ่อนี้ทางลูกค้าก็ได้ประทับใจทีมงานแล้วครับ ก็เลยมาเจาะอีกแปลงหนึ่งครับ พอดีแปลงนี้เป็นทรายนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หินเหมือนกับบ่อที่ติดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จ เราก็สู้กันได้สองวันแล้วครับ เพิ่งจะได้แต่งบ่อวันนี้วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เราก็ขึ้นโครงสร้างแผงแล้วก็เป่าล้างบ่อให้ลูกค้าท่านได้ดูนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าบ่อปราบเซียนครับปราบเซียนจริงๆนะครับผม ไม่ใช่เซียนอะไรนะครับเซียนใจสู้นะครับ เราต้องเราต้องไม่หนีนะครับเราต้องสู้ให้ลูกค้าให้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ